ตัวที่ฉันเคยมันเคย มีเธอในชีวิตมีความฝันเธอบอกที่เรารักกัน ไม่สำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เธอทำวันนี้ ตรงข้ามกับสิ่งที่เคยเข้าใจ ช่วยบอกกันสักครั้งได้ไหม อยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะ ที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเลยยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืมใจไม่ยอมรับความจริง ทุกครั้งที่ยังคิดถึงความหลังภาพที่เราเดินแยกทางกันยังมาเตือนว่าฝันไม่มีจริง ปล่อยให้น้ำตามันไหล ปล่อยให้มันล้นมันล้างใจ ตกอยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะ ที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเลยยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืมเธอคือไม่ลืม ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ ดวงเวลาของเราหมดแล้วไม่ต้องหวังให้เธอเข้าใจ อยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับภาวะ ที่คุ้นเคยวันที่ผ่านเล ยังคงไม่ลืมเธอเธอคือความรักของฉันไม่เคยจางหายให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืม ยังไม่ลืมโอ้ ให้นานเท่าไรใจยังไม่ ลืม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะ ขอบคุณครับ หมดแรงกันหรือยัง จริงไหม แฟนคลับกันล่ะครับหมดแรงหรือยัง ยังไม่หมดแน่นะ ถ้าผมขอเสียงกรี๊ดอย่าให้แพ้แฟนคลับผมนะ โอเคไหม ผมบอกไว้ก่อนแฟนคลับผมก็แข็งแรงนะจ๊ะ ถึงจะอายุเยอะก็ตาม โอเคนะฮะ วันนี้จะมาทำให้ทุกคนที่นี่สนุกไปด้วยกันแต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอถามอะไรอีกนิดนึงได้ไหมฮะ คือกันเขาเพิ่งมีซิงเกิลใหม่ชื่ออะไรนะฮะ ครึ่งใจอีกครึ่งใจผมขอได้ไหมฮะ แต่ฝั่งนี้ผมให้หมดใจนะ อ่ะ อะไรนะจ๊ะ โอ้ เด็กเขาบอกว่าให้ผมทั้งใจเลยเอางี้ วันนี้นะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะมากมายแต่จะบอกทุกคนที่อยู่ที่นี่ว่าอยากให้ทุกคนที่นี่สนุกไปด้วยกันจนสุดทางโอเคไหม ถ้าโอเคเรามาฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า เธอรีบร้อนไปหรือเปล่าที่อยากจะเจอรักแท้แค่เจอกับเขากันแล้วก็ Love at first night ก็อยู่กับเขาชวนไปต่อก็อยากจะตามเข้าไปแต่เรื่องอย่างนี้ไม่แรงเกินไปหรือไง Baby อย่ารอ Are you crazy นะ Are you too far too serious ไม่จริงจังเลยไม่ดีมั้ย baby เนี่ยมันที่พาเอาไว้ให้เต้นเต็มที่ไม่มีรักแท้ที่มีระวังนะเธอจะต้อง เนี่ยมันที่พา ไม่อยากจะบอกเรื่องราวแต่อยู่ตรงนี้ให้ดีต้องทิ้งช่วงหนึ่งก็ให้อยู่ใกล้ชิดฉันไว้เถอะจะช่วยดูแลทั้งคืน Hey baby แบบว่า Are you crazy tonight Are you too far too serious ไม่จริงจังเลยไม่ดีนะ baby แบบว่า Serious เนี่ยมันที่พาเอาไว้ให้เต้นเต็มที่ไม่มีแต่แท้ที่นี่ระวังนะเธอจะต้องเป็นที่พา They fall in love in the night. You take me yeah. Baby แบบว่า Are you crazy tonight? Are you too fast too serious ไม่จริงจังเลยไม่ดีนะ อยู่กับคืนนี้แล้วค่อยคิดให้ดี Come on เนี่ยมันที่พาเอาไว้ให้เต้นเต็มที่ไม่มีรักแท้ที่นี่ระวังนะเธอจะต้องพูดเนี่ยมันที่พาที่เอาไว้ให้เต้นเต็มที่ไม่มีรักแท้ที่นี่ระวังนะเธอ อยากเห็นมือทุกคนยกขึ้นมา Hey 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 Your hands up เนี่ยมันที่พอดีเอาไว้ให้เต้นเต็มที่ไม่มีรักแท้ที่นี่ Don't fall in love in the night. ขอดื่มน้ำสักครู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณฮะ แม่ เหนื่อยหรือยัง ยังไม่เหนื่อยเหรอ ไฟไฟสวยๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ขอบคุณครับ เอ่อ เอาเป็นว่า หลังจากนี้ไป รู้จักคำว่า non stop ไหมฮะ เราจะเต้นกันแบบไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ยั้งโอเคนะ อ่ะ พร้อม พร้อมไหม รู้จักเพลงนี้ปะจ๊ะ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ชัดเต็ม Yeah yeah
เฮ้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  เฮ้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 เอ้าดีมาหน่อยแล้วเฮ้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  เฮ้
เฮ้เฮ้ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะว่าเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจ จะไม่มีวันได้เจอฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้
ว่าไง
แต่จะถามเธอ
ว่าว่า
เสียงไม่ดังไม่เต้นนะ เสียงไม่ดังไม่เต้นนะ เสียงมา เสียงมาเสียงมาเสียงมาเฮ้เฮ้เฮ้ ขอโทษทีนะครับทุกคนเสียงเบาไปหน่อยฮุกนี้เลยอดดู ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญมากที่สุดเลยเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฟังดูใกล้ฮุกแล้วนะ อยากได้กี่ครั้งนะช่วยฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ทีนี้อยากได้ยินเสียงตั้งแต่ชั้นบนสุดจนถึงตรงนี้ ก่อนเข้าฮุกต่อไปโอเคไหม แต่ตอนนี้ขอให้ทุกคน ยกสองมือขึ้นมาแล้วปรบมือไปพร้อมกัน บอกมาคืนนี้เฮ้เฮ้อยากได้กี่ครั้งนะดีมาก ใครปรบมือขอให้รวยขอให้ได้แฟนสวยถูกหวยขึ้นไปเฮ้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  เสียงมาเสียงมาเสียงมา ฉันฉันบอกรักเธอ โอ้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  โอ้โอ้ จัดมาอย่าให้ขาดสวรรค์ชั้นเจ็ด สวรรค์ชั้นเจ็ดจัดมา Yeah hey hey hey
Hey hey ฮ่าฮ่า
ใครลุกได้ขอให้ลุกนะฮะ ถ้าใครไม่ลุกแสดงว่าคนนั้นข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่าจ๊ะ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็บ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็บ comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดแต่ต้องหวานทางคืนกูจะเวทเจ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทีเพราะภาระยังไม่เสร็จเห็นเด็กแรปกันทั่วบ้านทั่วเมือง เอช ยู เอ็น comeback ทำให้แรปสั่นสะเทือนสดมีข่าวสดมีเรื่องที่ไม่บิดเบือน เอช ยู เอ็น กลับมาเตือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนสาวอยากสายต้องใส่ชุดที่เจ็ดทีนานนานแล้วไม่ได้รักก็เจ็ดปีบอกให้ดีเจ เยี่ยมมากเลย อยากจะปาร์ตี้ก็ต้องที่เจ็ดวัน
ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่เคยหมกเม็ดและเขาไม่เคยพูดเท็จกับใคร ไม่มีเพลงเจ็ดเหมือนการโอ้ที่ไม่วุ่นวายขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติม ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่มีคาร์บอมบูมบอมควรบอมให้คนไม่ตายขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีก็แสนสบายขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่ต้อง S M S M S ให้แม่ที่จำได้
หมดแล้วเหรอ
ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ฝั่งไหนเสียงดังเดี๋ยวเดินไปหาฝั่งนู้น สโนไวท์ที่ว่าแสนจะสวยพอถึงคราวต้องสวยก็ต้องมาแคะทั้งเจ็ดรักก๊อฟชอบก๊อฟตีก๊อฟต้องดูก๊อฟกูรูคนที่สนุกช่องเจ็ดสุวรรณันน้องนุ่นวรนุชก็ไม่เคยจะหลุดออกมาจากหนังช่องเจ็ดแข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทั้งปีก็ยังต้องใช้เบอร์เจ็ด ซานฟานเธอสวยสดใสเกตุ๊ดทอมคนไทยก็ต้องใส่รุ้งทั้งเจ็ดเซ็กซี่สุดเซ็กซี่สุดตาย S N T I ก็ยังต้องมีเลขเจ็ด ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขอดูมือคนชอบขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดหน่อยแล้ว ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ด
ขอบคุณฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สนุกไหม พอหรือยัง ยังไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวเอาเป็นว่าคือถ้าจะพูดถึงเรื่องเต้นเนี่ยอยากให้แก้มออกมานิดนึงนะ เอากันออกมาด้วยดีกว่า ถ้าจะให้เขาออกมาเสียงแค่นี้เขาไม่ออกหรอก ขอบคุณครับมา
เอาลงมา
ออกมา เสื้อหาย ครับเสื้อหายไปไหนครับ
เสื้อหายไปไหนเสื้อนอก
เสื้อหายไปไหนครับ
เสื้อนอกไปไหนอะ
เสื้อหายไปไหนครับ
เสื้อนอกไปไหนจ๊ะพี่
ครับ
เสื้อนอกพี่หายไปไหน
อ๋อ เสื้อเสื้อตัวนอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอดีมันเป็นสีดำก็เลยจะใส่สีเขียวให้เขาเห็นว่ามันตรงคอนเซ็ปต์นิดนึง
อ๋อใช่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  คือ วันนี้วันนี้คอนเซ็ปต์ของของ TOYOTA เนี่ย
สีอะไร
คือสีเขียวขาว
เขียวขาว
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยคือเราแบ่งหน้าที่กัน
ฮะ
พี่ฮั่นสีเขียวผมสีขาว
ครับ
ใช่ครับ
แล้ว
เรา
อ้าว นี่มันสีเขียว เขียวใบตองใช่เหรอ ไม่รู้เหรอ ไม่พี่เป็นคนกลาง พี่ก็จะต้องแบบเขียวกับขาวผสมกันก็ได้สีนี้จ้ะขอโทษด้วยจริงๆพี่ทำถูกคอนเซ็ปต์มาก
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับแต่แต่เดี๋ยวนะฮะคือเอ่อขอพูดถึงเรื่องท่าเต้นของแก้มนิดนึง
ถ้าได้เลย
เมื่อเมื่อเร็วๆนี้ที่แก้มกับกันไปคอนเสิร์ตมาเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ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 
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อ
คือผมเห็นแก้มเต้นท่าหนึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นลมที่ที่ลงไปกับพื้นแล้วใครเห็นบ้างฮะ ใครได้ไปดูบ้างไหนขอดูมือหน่อย การ
มันเป็น
การรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกประทับใจ
ประทับใจนะฮะ
ประทับใจแล้วก็คือไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน
ไม่เคยครับพี่ก็ไม่เคย
แล้วเป็นภาพจำเลย
จำเลยทีเดียวจำเลย
อย่าไปจำให้มันเก็บไว้ในคอนเสิร์ตเถอะเราก็ทำเพื่อพี่สาวของเรานะคะ
ครับ
ครับผม
กันหลักกอดกลมเชียร์
อ้าว
ค่ะ
เป็นมันเป็นซีนเป็นซีน
เป็นซีนเป็นซีนโอเค
เป็นซีน
เราก็ไม่ว่าอะไรวันนี้เราทั้งสามคนสายพลังเสียงดีขนาดนี้
ใช่ครับผมก็อย่าลืมนะฮะคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำนะฮะ
ครับ เดี๋ยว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 
มีแก้มมีกันแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีน้องผมโดมนะฮะแล้วก็มีตั้มด้วยอีกคนนึง
ใช่ค่ะ
คือเปิดตัวใหญ่ไปป่ะ
อ๋อโอเค
เปิดตัวใหญ่มาก ครับ
จริงๆพี่ฮั่นน่าจะมาอยู่เป็นห้าโพดำไม่ได้พี่ฮั่น
ใช่
ทำไมฮะ
พี่ฮั่นผิวไม่ได้
เออใช่
ไม ไม่ไม่
จะมันจะเป็นสีโพธิ์ดำไม่ได้
เรา สีโพธิ์ดำเราต้องสีโพธิ์ดำเท่านั้นจริงๆเราไม่ได้ดำนะกัน
ใช่ครับ เราเขียวครับ
เขียวค่ะ
จริงๆเป็นสีโพเขียว
สีโพธิ์ ตั้งใจฟัง
ครับผม
เอาล่ะ
วันนี้มีเพลงไหม
ยืน เราต้องร้องแล้วล่ะคือ
มีเพลงไหม
พูดเลยว่าพี่ฮั่นรอเวลานี้มานาน พี่ฮั่นบอกว่าอยากร้องเพลงคู่กับพวกเรา
ครับผม
ใช่
คือ เอาเอาให้รู้กันไปเลยว่า
ว่า
ผมเนี่ยถ้าเกิดเขามีสี่โพธิ์ดำภาคสองเนี่ยผมจะได้ไปร่วมกับเขาไหมเผื่อเขาจะ
อืม อ่า
เผื่อเขาจะให้ผมได้มีส่วนร่วมไปเป็นเกสกับเขาบ้าง
ได้ครับ
อัดคลิปไว้นะคะ แล้วจะได้เห็นว่าพี่ฮั่นเราเสียงดีมาก
โอเคนะฮะอัดคลิปไว้ เอ่อพี่สาวครับช่วยเบาไมค์ผมลงนิดนึงนะพอดีเสียงดูดังๆขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคโอเค
ร้องดีขึ้นมาก
จริงๆ
ตะกี้ผมผมอยู่ข้างหลังรู้ว่าเปิดตะโกน
โอ้
โอ้โหส่งนะ ถูกเอา ครับผม
ไม่ไม่ค่ะ นี่เสียงดีมากกว่าคนนี้ มาเลย
อ่ะ
เสียงดีมากเด็กๆที่นี่
เอายัง
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมพี่
พร้อมฮะ
วันนี้มีเพลงพิเศษฝากทุกคนครับผมเป็นเพลงที่เราสามคนเนี่ยตั้งใจมอบให้เป็นเพลงที่
ใช่ค่ะ
ดังมากจริงๆเพลงนี้
ใช่
เพลงอะไรครับพี่แก้ม
ไกลแค่ไหนคือใกล้
วิธีต่าง
ให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอ ต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้
แต่ทำไม ไม่ถึงสักที แต่ทำไม มันดูเส้นทางนี้ยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ ได้ทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีไม่ทางใดที่อาจทำให้เธอ
สนใจได้โปรด
บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ร้องได้ไหมจ๊ะ ไม่คิดยอมแพ้
ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจฉันยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีแน่นอน
ที่เธอบอกให้ฉันได้
ความในใจของเธอเป็นคนคนต่างที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม ลองดูเส้นทางมันยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ช่วยกัน อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ ได้โปรดได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
พี่อันพี่อัน ad-lib หน่อยค่ะ ad-lib หน่อยค่ะพี่คะ ad-lib ad-lib
ฮุกต่อไปนะฮะ จะจบเพลงแล้วเนี่ย
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ จนกว่าฉันจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น่ารักมากทั้งสามคนเลยสวัสดีทั้งสามคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สนุกกันไปเรียบร้อยนะครับ เป็นไงสนุกไหมพวกเราขอเสียงหน่อย สามคนเนี่ยเขาสนุกแต่เขาก็รักสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
ครับผม
ไหนลองบอกวิธีในการดูแลโลกใบนี้เผื่อทุกๆคนจะได้นำไปใช้บ้างนะครับ เริ่มจากกันก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผมก็อย่างการเนี่ย